สวัสดีครับเพื่อนๆคนบ้าเกมทุกๆคนพบผมนนท์ เอ เอส Gaming อีกครั้งนะครับ อย่างเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมา solo rank ครับตอนนี้ก็กำลังรับตัวอยู่ทีมตรงข้ามเลือกเป็นเค็กซี่มาก่อนเลยนะครับเป็น first pick ครับ ทีมผมเลือกเป็นอีลินกับ ไวโอเลตนะครับอีลินเลนกลางไวโอเลตเป็นเลน carry นะครับ ทีมต่อมาเลือกเป็นเดต้ากับมอทอสนะครับเนี่ยผมถึงคราวผมก็ต้องขอเป็น maloch ไปนะครับตัวโปรดของผมเลยและอีกคนก็เลือกเป็นอันเลนนะครับเป็น offlane ครับ ทีมตรงข้ามเลือกเป็นเทวนาถนะครับกับเอาอีกครับหรืออ้อยสุดท้ายทีมผมเลือกเซลฟิตมานะครับ เกมจะเป็นยังไง ไปรับชมในคลิปเต็มพร้อมๆกันได้เลยนะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของผมนะครับ ของที่จะออกในตานี้นะครับหนึ่งของลุงกดสร้างโล่นะครับสองรองเท้ากันสถานะครับสามเป็นดาบแดงครับสี่เป็นเคียวห้าเป็นดาบแดงและชิ้นสุดท้ายเป็นเกาะเกิดครับ ไม่รู้จะได้ออกครบทุกชิ้นหรือเปล่าจะแพ้จะชนะ ไปดูพร้อมๆกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงผมจะสรุปไปดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ
เจ้าเลยได้ตายไปแล้ว มองทันหอกของข้าไหม
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
First blood! You have defeated an enemy!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เข้ามาเลย
An ally has been defeated.
หน้าเดี๋ยวนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
An enemy has been defeated!
ศัตรูหายไปแล้ว
Dragon and Slayer have appeared.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon has been defeated.
ล้มเหลว
ป้อมเลนดาร์กของเรา ถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ของเราถูกโจมตี
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
Slayer has been defeated.
ข้าคือผู้พิชิต
นี่คืออาณาเขตของ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกความตาย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
Let the ball begin.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่ได้
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
นำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
มิอาจชนะความมืดได้
An ally has been defeated.
ความเจ็บปวดของเจ้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
จะเป็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
Enemy ultimate!
ข้ารู้สึก
รวบตัว skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
ฮ่าฮ่า นำข้าไปที่แนวสุดท้ายไปซะความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
เคลียร์เลนก่อน
ตายซะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว เข้ามาเลย
Dragon and Slayer have
โจมตีโจมตีมอทอน super creep ถูกส่ง
Destroyed a tower.
เผ่าข้าคืออบิส
An ally has been defeated. Shut down.
ถอย
Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
รวมตัว
Time for the ball.
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้
รวมตัว
ข้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
เข้ามาเลยข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับความตาย
ระวัง Dark Slayer ให้ที เคลียร์ creep เลน Dark ที
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated.
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
Let the ball begin.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว
Time for the ball.
Shut down.
ข้าคือหายนะของพวกเจ้า
An enemy has been defeated. Double kill.
โหดเกิน
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Shut down.
ไม่มีข้อแก้ตัว
Your team has destroyed a tower.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Don't go away.
Eight. An enemy has been defeated. Victory!
ครับก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็ชนะได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ เกมค่อนข้างเร็วนิดนึงประมาณ สิบ นาทีนิดๆ คะแนนของผมก็ได้ สิบจุดศูนย์ พอดีเลยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ลากันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ